ผู้ชมมีรายงานการพบผู้ป่วยด้วยโรคเมลิออยโดซิสค่ะ หรือที่เรียกกันว่าโรคไข้ดิน เฉพาะที่พื้นที่ 7 จังหวัด ในจังหวัดภาคใต้นะคะ พบผู้ที่ติดเชื้อแล้ว 51 คนเสียชีวิตไป 12 คน ที่จังหวัดสงขลามีจำนวนผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดค่ะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 จังหวัดสงขลาเตือนประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ให้ระวังอาการป่วยด้วยโรคเมลิออยโดซิสค่ะ เสี่ยงอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวาน โรคไตเรื้อรัง ทาลัสซีเมีย ภูมิคุ้มกันบกพร่อง แนะนำให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสดินและน้ำเมื่อมีบาดแผล ไม่เดินเท้าเปล่า ใส่บูทยาวเมื่อต้องลุยน้ำ และดื่มน้ำจากแหล่งน้ำที่สะอาดหรือต้มสุก หากมีอาการไข้ร่วมกับประวัติสัมผัสดินหรือน้ำธรรมชาติโดยที่ไม่ได้ป้องกัน ให้รีบไปพบแพทย์และแจ้งประวัติเสี่ยงด้วยนะคะ นายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 จังหวัดสงขลาระบุว่า สถานการณ์ของโรคเมลิออยโดซิสในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง นับตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 18 กันยายนที่ผ่านมา ในเขตสุขภาพที่ 12 มีรายงานผู้ป่วย 51 รายค่ะ พบมากที่สุดที่สงขลา 24 ราย โดยผู้ป่วยเพศชายร้อยละ 70.59 เพศหญิงร้อยละ 29.41 ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงอายุ มีรายงานผู้เสียชีวิต 12 รายนะคะ พบว่าปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของการเสียชีวิตก็คือโรคประจำตัว เช่นเบาหวานค่ะ ประกอบอาชีพที่ต้องสัมผัสกับดินอยู่เป็นประจำ โดยไม่ได้สวมอุปกรณ์ป้องกันอย่างสม่ำเสมอ โรคเมลิออยโดซิสเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากแบคทีเรีย เบอร์โคโดเรียซูโดมาลิอายค่ะ พบได้ทั่วไปในดินและน้ำ นาข้าว ท้องไร่ แปลงผักสวนยาง ทั่วทุกภาคของประเทศนะคะ มักจะพบมากในช่วงฤดูฝน ช่วงตุลาคมถึงธันวาคมค่ะ เป็นโรคประจำถิ่นที่พบผู้ป่วยได้ประปรายตลอดทั้งปี โดยช่องทางของการรับเชื้อเกิดขึ้นได้ทั้งทางผิวหนังที่มีบาดแผล ผิวหนังที่อ่อนนุ่มจากการแช่น้ำ หรือสัมผัสพื้นที่ชื้นแฉะ หายใจเอาฝุ่นจากดินหรือน้ำที่มีเชื้อเจือปนเข้าไป ดื่มหรือกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อ ระยะฟักตัวคือ 1-21 วันนะคะ บางรายอาจจะนานเป็นปีก็ได้ค่ะ อาการแตกต่างหลากหลายกันไปจนถึงขั้นไม่มีอาการอาจจะมีไข้ทั้งแบบเฉียบพลันหรือเรื้อรังโดยไม่ทราบสาเหตุ มีเนื้อตายแผลฝี หนองที่ปอด ตับม้าม แผลอักเสบเรื้อรังจนเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งทำให้มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วค่ะ